ครับผมวันนี้ก็มาซ่อมพัดลมครับลูกค้าเพิ่งเอามา ก็ยี่ห้อฮาตาริครับไม่หมุนนะครับ กาน้ำร้อนก็ซื้อสวิตช์มาแล้วกำลังจะเปลี่ยนพอดีลูกค้าเอาพัดลมมาสวิตช์ก็ สามสิบบาท ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาทนะครับสวิตช์เปลี่ยนสวิตช์ก็ใช้ได้ครับนี่มาซ่อมพัดลมก่อน อันนี้เสียบปลั๊กแล้ว กดให้ดู นี่ครับ มีเสียงครับมีเสียงคางฮืออยู่ ไม่หมุนนะครับไม่หมุนเดี๋ยว กดดู ไม่หมุนนะครับ อ่าก็จะมาวัดความต้านทานก่อนนะครับ ตั้ง R คูณร้อย วัดดูขดลวดขาดหรือเปล่านะครับวัดความต้านทานก่อนครับ R คูณร้อย R คูณ หนึ่ง เค ก็ได้ครับ แล้วกด กดดูนะครับ นี่ ขดลวดไม่ขาดนะครับเอาคูณ หนึ่ง เค เลย นี่ครับ นี่ขึ้นนะครับเกียร์สาม ขึ้น เกียร์สอง เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สองขึ้นนะครับ เบอร์หนึ่ง ขึ้นนะครับนี่อย่างนี้คือขดลวดไม่ขาดนะครับขดลวดไม่ขาด นี่ขึ้นนะ นี่ก็ปิด ปิดจะไม่ขึ้นนะครับ ปิด ปิดปิดสวิตช์ไว้จะไม่ขึ้นนะครับ จังหวะที่เรากดมันต้องขึ้นนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับคือไม่ขาดนะครับนี่ขดลวดไม่ขาดนะครับต้องดูภายใน ต้องดูภายในก่อนนะครับ ว่า ขดสตาร์ทนะครับต้องดูขดสตาร์ทเทอร์โมฟิวส์ขาดไหมนะครับแล้วก็ดูที่ cap นะครับ เนี่ยพัดลมนี่ก็ ฝืดอยู่นะครับนี่ ฝืดนะครับฝืดอยู่ อาจจะเป็นที่ cap สตาร์ทได้สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานสันนิษฐานก่อนนะครับ cap สตาร์ทนะแคปสตาร์ทไอ ค่า ค่ามันลดนะครับค่ามันลดนะครับเดี๋ยวลองแกะดูก่อน ตัวนี้หมุนหมุนออกด้านขวานะครับไม่ได้หมุนออกซ้ายแบบน็อตน็อตทั่วไปนะครับน็อตทั่วไปจะออกซ้ายเข้าขวานะครับตัวนี้นี่ตัวเดียวในพัดลมนะครับคือออกกลับกันนะครับ จะออกออกตามเข็มนาฬิกานะครับออกขวา หมุนออกทางขวาครับบางคนหมุนออกด้านซ้ายนะครับจนมันแน่นเลยหมุนออกไม่ได้นะครับบางคนไม่รู้นะครับ ครับถอดออกมา นี่ก็แน่นเลย นี่แน่นเลยต้องเลยเคาะ อ่าครับสำหรับตัวนี้รุ่นใหม่จะมีตัวปิดน็อตนะครับ ปกติจะจะมีน็อตไม่ต้องแกะนะครับตัวนี้ต้องแกะฝาปิดน็อตออกก่อนนะครับนี่ครับ ถึงจะเห็นน็อตนะครับ อย่าปิดไว้นะครับ อย่างงัดนะครับงัดนะแตกเลย เสียหายเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ รุ่นเก่าๆจะไม่มีฝาปิด ตูดท้ายครับตูดน็อตตัวนี้นะครับ จะเห็นน็อตเลยนะครับเหลือแต่รุ่นนี้ปิดน็อตมาครับปิดน็อตมา ตัวนี้ก็แกะออกมาแล้วก็นี่ครับหยักใย หยักใยเต็มเลย นะครับ มาปัดทำความสะอาดก่อน อ่ะครับก็แกะทำความสะอาดแล้วก็มาลองดูอีกทีนะครับ เสียบปลั๊กดูอีกทีนะครับ หมุนไหม เกียร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งไม่หมุนนะครับ ไม่หมุนนะครับแต่มีคาง นี่ครับ จับดูจับดูมอเตอร์จะคาง นี่ แต่ ที่ผมสันนิษฐานไว้คือ cap นะครับ cap สตาร์ทครับเพราะว่าที่วัดวัดดูมันขึ้นทั้งทั้งสามนะครับคือขดลวดไม่ขาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคืออยู่ที่ cap สตาร์ทอย่างเดียวนะครับ ลอง ลองดูตอนแรกคือขยับดูครับขยับ ดึงเข้าดึงออกดูนี่หมุนหมุนหมุนดึงเข้าดึงออกนี่ขยับเข้าขยับออกดันเข้าดันออกนี่ถอยหน้าถอยหลังก็หมุนหมุนนะ หมุนหมุนให้มันให้มันลื่นๆนะครับเพราะว่ามันฝืดหน่อยนึงครับ cap cap สตาร์ทไม่มีแรงมันก็มันก็จะออกตัวมาได้นะครับถ้ามันฝืดนะครับ cap สตาร์ทมันค่าค่าค่ามันลดนะครับค่าไมโครมันลดนะครับนี่ ถ้าถ้าหมุนคือ cap สตาร์ทร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมผมสังเกตสันนิษฐานตอนแรกแล้วคือ cap สตาร์ทนะครับ สันนิษฐานรู้เลย จะลองให้ดูครับให้มันออกตัวได้ได้ง่ายๆครับนี่นี่ขยับได้แล้วครับตอนแรกมันจะฝืดๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไปหยอดน้ำมัน มันก็เป็นอีกนะครับเพราะว่าค่าความต้านทานตัวนี้มันลดแล้วครับเนี่ยมันก็จะออกตัวออกตัวไม่ได้ครับออกตัว ช้าครับถ้าฝืดนิดหน่อยก็ติดอีกครับเราต้องเปลี่ยนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ cap ตัวนี้ครับไม่ต้องวัดเลยครับนี่รู้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวัดให้ดูครับจะวัดให้ดู แต่อันนี้ผมผมรู้เลยคือตัวนี้เปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะขยับดูแล้วจะลองดูที่นี่ จะหมุนไหม เราจะรู้เลยครับเป็นช่างนะครับ เนี่ยครับหมุนเลยฮะเนี่ย หมุนแล้วก็หยุด เนี่ยครับหมุนแล้วนี่ครับคือขยับขยับให้มันออกตัวง่ายๆครับ นี่ ไอ้ค่า ค่าไอ้ ความจุค่าความจุไมโครมันลดแล้วครับมันออกตัวไม่ได้นะครับนี่ไอ้ตัวนี้มัน หนึ่งจุดห้า ครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ตัวนี้ดู ให้ดูครับให้ดู ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวกด ล็อกก่อนล็อกก่อน เดี๋ยว ล็อกไม่ให้ไม่ให้มันสายแล้วครับให้ดู นี่ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ก็เอา หนึ่งจุดห้า มาใส่เหมือนเดิมนะครับ ตัวเล็กก็จะหนึ่งไมโครครับหนึ่งไมโครถ้า ตัวเล็กนะครับตัวนี้ก็สิบแปดนิ้ว ก็จะ หนึ่งจุดห้า ถึงสองไมโครนะครับถึงสองไมโคร สองจุดห้า ไม่เกินนี้ครับ พัดลมตั้งโต๊ะนะครับดู เมื่อกี้เมื่อกี้ปิดแล้วครับกดใหม่ นะครับไม่หมุนนะครับเนี่ยไม่หมุนแล้วนี่ครับต้อง ต้องทำแบบเดิมครับขยับขยับ ขยับดึงเข้าดึงออก ทำแบบเดิมครับ ขยับดันเข้าดันออก นะครับ ดึงเข้าดึงออก แบบเดิมนะครับ ขยับเข้าขยับออกนะครับ อ่านี่ครับหมุนแล้วนะครับเราลองปิดปิดแล้วเปิดใหม่นะครับนี่เห็นไหมหมุนอยู่นะ ปิดอ่าเปิดใหม่ อ่านี่มันมันจังหวะมันลื่นนะครับ เนี่ย เนี่ย ดูง่ายๆครับกดเบอร์สามจะออกตัวครับแคปแคปเริ่ม เริ่มค่ารถนะครับสังเกตได้ง่ายกดเบอร์หนึ่งมันจะไม่ออกตัวนะครับนี่คืออาการอาการของของแคปตัวนี้ เริ่มเสื่อมครับเนี่ยกดเบอร์สาม กดเบอร์สามทำงานนะครับบางทีนะครับ นี่ครับ ต้องหมุนช่วยบางทีนี่ครับอย่างนี้ครับ มัน แคปสตาร์ทออกตัวไม่ได้ครับ ครับต้องเปลี่ยนแล้วก็ หยอดน้ำมันด้วยนะครับถ้าไม่หยอดน้ำมันก็ เสียเร็วครับตัวนี้น้ำมันน้ำมันแห้งแล้วครับฝืดครับหมุนหมุนดูก็รู้ครับนี่ฝืดนี่ครับบางทีใส่ตัวใหม่ออกไปอาจจะไม่หมุนด้วยครับเพราะมันฝืดฝืดมันแน่น แน่นมากครับ สรุปคือแคปสตาร์ทนะครับ กับ น้ำมันแห้งนะครับเราจะวัดให้ดู ตัวนี้ แคปสตาร์ทตัวนี้ ถอดออกมาก่อน อ่าครับผมก็แกะออกมาจะวัดให้ดูนะครับตัวดีตัวเสียกับตัวดีนะครับความแตกต่างให้ดูนะครับนี่ตัวที่เสียนะครับที่ผมบอกว่าเสียนะครับเรา ตั้งสูงสุดเลยนะครับ R คูณ สิบ เค เลยครับ สิบ เค หนึ่ง เค ถึง สิบ เค นะครับตั้งสูงสุดเลยครับแล้วสังเกตเข็มนะครับจะตีขึ้นแล้วก็ตีกลับนะครับอ่าถ้าตีค้าง ไม่ตีกลับคือ เริ่ม เสียแล้วครับตีค้างเลยคือช็อตนะครับไม่ขึ้นเลยคือขาดนะครับขึ้นแล้วลงช้าๆคือ leak คือรั่ว ค่าเสื่อมนะครับค่าลดนะครับมาดู นะครับข้างใดข้างหนึ่งก็ได้จับนะครับจับข้างใดก็กลับข้างวัดนะครับจังหวะแรกนะครับดูครับดูเข็ม เข็มขึ้นนะครับตีขึ้น ไม่ลงนะครับ ไม่ลงนะครับกลับข้างวัดดูอีกครั้ง นี่ครับ นี่เสียเลยนอนที่ผมบอกยังไม่ได้วัดรู้เลยว่าเสียครับนี่ มาวัดดูก็รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นนะครับเข็มขึ้นสังเกต นี่เข็มขึ้นนี่เข็มลงปล่อย ปล่อยแตะ นี่ไม่ไม่ตีลงเองนะครับนี่ไม่ตีลงเองนะครับ เข็มต้องตีลงเองนะครับ แล้วก็กลับข้างวัดก็จะขึ้นแล้วก็ตีลงอีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวดีมาวัดให้ดูนะครับตัวดี ตัวดีสเปร์ของผมรู้อยู่แล้วครับพวกนี้มันจะมีตั้งแต่หนึ่งไมโครถึง สองจุดห้า ที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ กี่ไมโคร นี่ครับ จะมีบอกนะครับ นี่ หนึ่งจุดห้า ครับตัวนี้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ส่วนมากนี่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด อ่ะ หนึ่งจุดแปด เหลือ หนึ่งจุดแปด นี่ สองจุดห้า ครับ สองจุดห้า สองจุดห้า เหลือตัวเดียวพอดีครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ไมโคร เหลือตัวสุดท้ายพอดี ซื้อมาเต็มถุงเลยนะครับ เต็มถุงเลยเนี่ย เหลือแค่นี้ครับ ซื้อมา อย่างละถุงเลย เหลืออยู่แค่นี้นะครับ นี่ผมก็ซื้อมาขายด้วยนะครับ ตัวละสามสิบบาท ซื้อมาขายที่ร้านด้วย เอาลองดู มาให้ดู นะตัว ตัวที่ดีนะครับ ดูตัวดีนะครับ ไม่ได้ปรับนะครับ ค่าเท่าเดิมนะครับ R คูณหนึ่ง ไอ R คูณ สิบ เค เท่าเดิมนะครับ มาดู จับข้างหนึ่ง วัดอีกข้างหนึ่งนะครับ เราดู ดูเข็มนะครับ ดูเข็ม สังเกตเข็มนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ถนัด สังเกตเข็มนะครับ ขึ้นลงนี่ครับ โอเคครับนี่ แล้วก็กลับข้าง กลับข้าง นี่กลับข้างนะครับ กลับข้างก็จะขึ้นกับลงอีกที อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ขึ้นลง เห็นไหมครับ กลับข้างอีก มันก็จะขึ้นกับลงเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกลับข้าง นี่กลับข้างแล้วนะครับ กลับข้างแล้ว นี่ก็ แตะขึ้นแล้วก็ลงคือคลายประจุครับ เติมประจุแล้วก็คลายประจุครับ คล้ายๆกันครับ หลักการพวก C ตัวนี้ บางคนก็เรียก C พัดลมครับ บางคนก็เรียกแคปเฉยๆ บางคนก็เรียกแคปสตาร์ทนะครับ กันเหมือนกับพวกปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำจะเป็นตัวกลมๆเท่าแขนนะครับ เหมือนกันนะครับ หลักการทำงานนะครับ นี่ขึ้นลงนะครับ ตัวดีนะครับ นี่คือดีนะครับ เดี๋ยวจะเอาใส่แล้วก็จะลองให้ดูครับ เดี๋ยวจะต้อง ถอดล้างน้ำมันด้วยครับ ล้างบุชนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู อันนี้ก็ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกตัดต่อตรงนี้เลยครับ ใส่ท่อหด ท่อหดเลยว่าพันเทปพันสายไฟเลยครับ ใส่สายไหนก็ได้ครับ ไม่มีขั้วนะครับ พวกนี้ ใส่กลับด้านได้นะครับ นี่แหละ ตัว อยู่ไหนล่ะ หนึ่งจุดห้า หายไปไหนแล้ว เรียกว่าหายไปไหนมาอยู่นี่นะครับก็จะให้ดูด้วยครับว่าตัวนี้มันมันขาไม่เหมือนกันนะครับ ขามันไม่เหมือนกันนี่ครับ แทนกันได้ครับ ตัวนี้ขาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ขาตรงนะครับ ขาตรงนี่ขาแบบนี้ ตัวนี้มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นอนอยู่ ตัวนี้เอาใส่ตั้งได้ครับ มีหมุนเข้าน็อตรูน็อตรูเดิมนะครับ หมุนตั้งได้ครับเนี่ย ใส่ตัวนี้ใส่ตั้งได้ครับ ใส่ตั้งใส่นอนได้หมดครับเนี่ยไม่มีน้ำหกครับ พวกใส่ลายไหนได้หมดนะครับ นี่ก็ตัดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองให้ดูแบบแบบอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูแบบไป ไม่มีแคปมันจะหมุนไหม เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้เสียแล้วนะครับ ทิ้ง นี่ครับ นี่ครับจะลองให้ดู ไม่ใส่แคปมันจะหมุนไหมหมุนนะครับ หมุนเหมือนเดิมนะครับ แต่เราต้องช่วยมันหมุนนะครับ แต่มันจะหมุนกลับด้านนะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้หมดนะครับอ่าเราต้องแต่แต่แต่เราต้องช่วยให้ช่วยหมุนครับ ช่วยมันหมุนนะครับ ไม่มีแคปสตาร์ทหมุนนะครับใส่ใส่ใบใส่ใบก็เย็นเหมือนเดิมนะครับแล้วอย่าอย่าใส่ใบให้ดูครับ ไม่มีแคป หมุนเย็นเหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองให้ดู ใส่ใบ เมื่อกี้ใบถอดออกยากครับต้องต้องเอามือมือมือช้อนครับช้อนใต้ใบ แล้วก็ดันแล้วก็ค่อยเคาะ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 ขยับออกมานะครับ ขยับออกมา พอเห็นตัวนี้ก็เอาตัวอะไรมาล็อกตัวนี้ ค่อยๆหมุนออกมาครับ เดี๋ยวจะใส่ใบให้ดูครับ ไม่มีแคปสตาร์ทหมุนครับเย็นครับ แต่แต่มันจะหมุนไปได้ทั้งสองฝั่งครับ ถ้าเราเราหมุนไปฝั่งซ้ายมันก็ไปฝั่งซ้ายครับ เราเอามือหมุนไปฝั่งขวา มันก็จะไปฝั่งขวานะครับ ไม่มีแคปสตาร์ทนะครับ หมุนเหมือนเดิมนะครับ